นะครับ เช้านี้ จะลาบปูนะครับสูตรโคราช ได้ปูมา สองสี่หกแปดสิบ หนึ่งข้าวเหนียว แต่เราต้องตำก่อนนะครับ ตำเพื่อจะเอาน้ำปูนะครับ นี่เราแกะ กระดองมันแล้วก็ไว้ขูดเอามันมันตอนใส่เราตอนเราตอนเราลาบนะครับ นี่ก็จะตำก่อน ตำเพื่อจะเอา มันปูเนื้อปูออกมานะครับ ตำแล้วก็จะใส่ตะแกรง รอง ประมาณสักสี่ห้ารอบนะครับ นี่เป็นน้ำแรก ใช่ ที่สอง นะครับอันนี้รอบที่ห้านะครับรอบสุดท้ายแล้ว นะ
ทำไมที่เป็นดำๆสิ ฮะ
อันนี้ปลาซิวที่หมักไว้เมื่อคืนนี้ครับ เมื่อคืนทอดกินใช่ไหม
มันก็เป็นดำๆเขา
ไม่มันอันนี้ไงมันเป็นปลาซิวน้อยไง
ขี้มันเหรอ
ใช่แต่มันจะขมนิดๆเมื่อคืนทอดเฉพาะกินนะครับ
ป่าอีกคนนึงไปใส่
อยู่ก็หมอเขานู่น ห้ารอบพอนะครับ รอบนี้เราก็จะเอากากมันทิ้งเลยนะครับ เราจะแกงแล้วเดี๋ยวจะไม่ทันงาน ไม่ทันชูถึงแนวตื่นขึ้นมาหิวข้าว
ไม่
นี่นะครับ เราได้น้ำปูแล้วเราก็จะใส่ ตะไคร้ใบมะกรูด พริก ชูรส นะครับน้ำปลานิดๆข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วมีไหมเนาะ คือ ข้าวคั่วข้าวคั่วโอ้ย
อยู่นี่จ้า
อืมตายพลาดข้าวคั่วได้ไง
นั่นแหละ มึงข่อยใหม่กวนเลยเลื่อนเป็นสี่แล้ว
บอกว่ามันใหม่โพด
เอาเหรอ
นี่นะครับใส่ข้าวคั่วได้ มันใหม่ข้าวโพดนะ
นี่
อืม
โอ้
ตุ่ม นี่นะครับใส่พริก
อย่างคงบ่คือเลย
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย นี่นะครับใส่พริก ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย นะครับ เตามาใส่น้ำปลาไปเรียบร้อย ผมจะใส่ข้าวคั่วนะครับ ราดข้าว อืม แซ่บมาก แซ่บมากครับ โอเคแล้วจบคลิปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ